สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีวันฝนตก ฝนตกกันไหมฮะ ผมนั่งส่องพระ อาบน้ำไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็ มานั่งส่องพระ ส่องพระเล่นฮะ ฝนตกกันไหมมีมีพายุเข้าด้วยนะนะฮะ พายุเข้าถึงวันที่สิบสี่นะเป็นเป็นพายุ พายุเอ่อฤดูร้อนนะฮะพายุฤดูร้อน เข้าถึงวันที่วันที่สิบสี่นะครับ บางบางบางที่มีลูกเห็บตกด้วยนะก็ระวังกันด้วยนะฮะ นั่งส่องพระ นั่งส่องพระพระวัดเกตมองเห็นกันไหม นะฮะ นะครับ เอ่อตอนนี้มีปลอมเยอะนะต้องระวังนะฮะนึกถึงผมเล่นพระสมัย สมัยแรกๆอ่ะโอ้ปลอมนี่เยอะ นะฮะเช่ากันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ต้องระวังสมัยโน้นนะ เอ่อพระปลอมมันเยอะนะสมัยเอ่อ สมัยอ่ะเล่นพระแรกๆอ่ะสมัยช่วงแรกๆสมัยอ่ะ นั่งส่องเขี้ยวหมาพี่ ผมมานั่งส่องเขี้ยวหมา นั่งส่อง เช่าเขี้ยวหมามานะฮะเขี้ยวหมานึกว่านึกว่าเขี้ยวเสือไม่รู้ นะกระดูกเนี้ยกระดูกเนี้ยก็เช่ามานะครับเขาทำเป็นเอ่อ เขาทำเป็นเขี้ยวเสือนะฮะเขามาเช่าก็มาเช็คมานั่งเช่าเรายังเรา อ่าเรายังเรายังไม่ฉลาดไง นะต้อง ต้องเอ่อ ไอความที่เราไม่รู้เนาะเราก็เช่ามาเป็นเขี้ยวเป็นกระดูกสมัย สมัยสมัยนั้นนะฮะ ก็ ก็ชอบทีนี้ก็ไปเดินท่าพระจันทร์ทีนี้ก็เลยได้ฉลาดหน่อยสมัยก่อนจะติดท่าพระจันทร์ นะจะชอบไปเดินท่าพระจันทร์ นะครับไปแล้วก็ไปเห็นก็ มันมันผมจะชอบไปท่าพระจันทร์สมัยนั้นนะไปแล้วผมก็ จะจะนั่งเรือนะครับข้ามไปโรงพยาบาลด้วยนะครับสมัยนั้นนะ ก็ไปไหว้นะครับไปไปไปไหว้ในหลวงท่านสมัยที่ท่านยังอยู่นะนะฮะแล้วก็นั่งเรือกลับมา เข้าวัดพระแก้วต่อนะฮะแล้วก็จะเดินหาของช่วงนั้นนะพอพอไปไปแล้วเนี่ย เอ่อ ของปลอมมันเยอะนะฮะพักหลังๆเนี่ยของปลอมเยอะเลยนะครับ ช่วงนั้นนะ คือถ้าหลวงพ่อไหนไหนดังเนี่ยของปลอมจะออกจากที่นี่เลยเป็นลังๆแล้วผมก็เลย คือมันไม่ใช่แนวอ่ะมันไม่ใช่แนวผมก็เลยเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน เปลี่ยนที่เดินนะครับเปลี่ยนมุมเดินนะเขามาเดินแถว แถวที่อยู่นะครับแถวที่อยู่ประจำแถว แถวสะพานควายแถวสวนจตุจักรอตกนะฮะสมัยนั้นนะฮะ ก็ก็ มันมันต้องต้องต้องใช้ความพยายามนะเล่นพระศึกษาพระนะฮะต้องใช้ความ ความชอบนะฮะความชอบความรักนะถึงจะถึงจะอยู่ได้เหมือนผมตอนนี้นะฮะ